อาลิสาบอกไอ้สมพนันไปจัดลุ่มลูกลงบอกลงไปจัดลุ่มเลยชี้ลงไปเลยลูกโอ้ลิสาตื่นเต้นแหงสบายดี ลิสาตื่นเต้นแหงขนาดนั่งมาจนอันนั้นขาสั่น
อ่ะลินดาวิอดิสา
ลิสาสบายดี
ชื่อจริงชื่อยังก่อนชื่อจริงก็ลิสาดีกว่า
โดยอลิสา
ลิสาแค่ปีแล้วก่อนตัวนี้สรุปแล้วสองไพนี่
ซองอลิสา
สรุปแล้วสองไพสิบสามปีกำลังเป็นผู้สาว
โดย ไปไปเจอกันไอ้ายไปนั่งเล่นเถียง
มามามาเดี๋ยวติดขนมมาลายอยู่ มาได้หน่อยต้องซื้อ
สบายดี
อะไรดีอะไรดีโอ้ยเขาพิษบอลเหรอ
มาสมทงให้ทงนา
พี่ก่อน
โอ้เขามาในเลิกเนาะมันมันออกออกไปหอทางไงยังบ่สถานที่คือมัน
โดย อ่าออกไปหา PS ตัวทางพีลักซัซี่
อ๋อ
PS
โอ้ยอยู่หน้าเลยเนาะมึงแม่เลยเนาะไหนอยู่หน้าคือเก่าพี่น้องเอ้ย
โอ้ยลิสาอย่าหัวตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้นโอ้ตายแล้วเนาะ
คนดัง
ไอสิออก
อลิสาแห้งแขกอ่าดังกลับบ้านเลยวะ
กำลังแพ็ค
ขึ้นขึ้นเท่าเลยวะ
โดย ป้าเมลิสาเกี่ยมตำบังฮงอยู่เนาะ
เนี่ยนะคะ
โอ้เราคงไปเลย
ตำมะฮุงปิ้งป่า เอาข้าวจี้ไปอ่านเครื่องแห่ลูกให้พวกเราเอาข้าวจี้แห่มาเออสบายดีเด้อยินดีต้อนรับเจ้าอุ้ยเอาไปนั่งนะ
ไปอ่านเครื่องแห่ลูก อู้บ่ได้มาเถียงหลายมื้อแล้วคักเว้ย
อ้อปลาไข่มีอะไรแล้วนี่ผลงานเลย
เออ
มาถ่ายอยู่นี่ก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาทายอยู่นี่ก็ได้จะอันนั้น
หาที่ฟ้าไงอีกแค่ปีหนึ่งเนาะจะมาตรงนี้อีก
เออ
ตอนนี้สอบก่อนคุณคุณเริ่มบวกขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้
กินลาได้อยู่ละ
เอาว่าว่าน้องตุ้ยวะนี่
เอ้ยบอ
ว่าว่าน้องตุ้ยว่าว่าน้องตัวใหญ่
เออ
ไปอันไม่แบ้ช่วยไหน
อืมสวัสดีค่ะจากประเทศไทยอ่ะจ้าสวัสดีจ้านี่จ้าหนุ่มๆจ้าหนุ่มๆเอ้า
อันนี้ก็
อันนี้ก็หนุ่มน้ำอีกอ๋อจะชิมตามคงว่าพี่ป๊อบ
ฮะแม่น
โอ
มื้อนี้สิมาเป็นกรรมการสิมาซิมเนี่ย้ว่าฝีมืออ่า
้ โอ สิมาซิมเนาะอ่าเดี๋ยวขอยจะตามไปกินซะ
ของอาริสาเนาะ
มามาเค้กมาลิซ่าจะเป็นผู้ช่วยอ้ายเดี๋ยวอ้ายตามไปกิน
เอาเอามาพริกแห้งมาพริก
อืมมาเค้กนั่นจะประมาณน้อยหนึ่งก็ได้ตำมันจะบดเสนอบ่วะลองเบิ่งไว้บดเสนอเนาะได้อยู่
จังหน่อย
สวัสดีโซพะนะคนรอไว้โดยขอบใจเด้อสวัสดีจ้ะผู้สาวหันแมนไผอาย
บ่บอกเนาะ
อ๋อ แหมโมแมนละน้องอดิสาเนาะท่านผู้ใดที่แบบเบิ่ง YouTube กันอาจจะเคยเห็นมันผ่านอยู่ว่าน้องก็เฮ็ด YouTube คือกันนะ
อ่าเดี๋ยว
สาวน้อยเวียงจันทน์เนาะแต่ตอนนี้เราเริ่มเป็นผู้สาวใหญ่ละโมแมนเนาะ
ฝาก
จักหน่อย
เพชรบอเพชรบอเอากินเพชรบอกินได้กินได้บ่เพชรน่ะนี่หน่อยกินเพชรได้บ่
ได้
ได้
ได้ปะ
กินแล้วมันแดงนี่
อ๋อซบแดง
แดงซื่อ
โอเค ติดตามอยู่ครับ
มีน้อย
ไปดีทางอาตปือโดยไปดีเด้อ
ออกมาน้อยนึงให้เห็นสามคนเราจะงามหรอก
แจกวาร์ปน้องสาวนี่อาย
อ่า
บ่ได้เนาะไอ้เป็นคนควงหึงเอ้ยผมแพ้ละเอาไปพริกแห้งไหม
อ่าอ่าโอเค
เพชรแห้งไหมผู้สาวเพชรแห้ง
ถ้าเทียมมาจากหัวหนึ่ง
เอาให้เด้อสิ
ในรุ่ม
ได้เอาแล้วเอาแล้ว
บ่ขอจับคอบายเด้อสินั่งเบิ่งซิม
อ๋อ
กีตาร์เอาเป็น
หาหาชิม
หาซิม
fingerstyle ดู
เอาเอามานะ
หาซิมหาซิม
กีตอมเอ้ยพี่ปอมยับกันมานู่นนี่พี่ปอม
อืมเออไอไอไอป้อมเข้าไปได้ตำรวจโอเค
fingerstyle ดู เอออ่าโอเคได้ละ
สมอนสาวอ่ะ
น้องกระยับขึ้นมาหน่อยนิดนึง
อืมเราเอาตัวนี้เป็นอันนั้น
ปึ๊บอ่าโอเคพอดี
มันจะจะจุกคุม
อืมเดี๋ยวละ
เอาสิของเพลงน้ำกินตำบักหุ่งไปนำเนาะสิมาเบิ่งว่าสิออกมาเป็นยังไง
สองซองเลยมันนี้นะ
ผู้วันนี้บทานแหงยังแกงหน่อไม้
ตอนนี้ตอนนี้ที่เป็นเป็นไลฟ์สื่อเนาะไลฟ์ผู้เดียว
โอ้อันนั้นทายอันนั้นคือสองอาริซานบ่
แม่
หักบ่เบายังเลย
แมน
เกิน
ก็จะมาเว้ามาความรู้สึกแบบ
ตายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บอก FC
สาวขึ้นใหม่เคินเนาะตายละ
คิดคิดว่าซองนี่เป็นซองไอ้ป้อมแล้วนะ
เออเอาบิ๊กบอมเป็นคนบอกแทนน้องซะ
อ่าสบายดีไหมทุกคน
เออ ยกซองให้เราเลยเออ
มื้อนี้เป็นเจ้าของแทนน้องอลิสามือหนึงเนาะเป็นเจ้าของสอง
โอ้ จะว่า
เป็นเจ้าของสองแทนน้องอลิสาเนาะสมิธ
จะว่าเป็นเนาะ
ดึงพาเข้าไปด้วยเหรอ
เอ่อวันเสาร์นี่ตื่นมาตื่นสวยเติบผู้ดีไอโซส่วนมาว่ามามายามน้อง
แฟนไอโซบอน่ะเนี่ย น้องยังหน่อยอยู่เนาะ <laughs> โมเมนแฟน
มายามน้องอลิสา
ใจเย็นใจเย็น หาน้องใหญ่ก่อนเฮ้ย
สบายดี
โอ้กบเคนพีสาวรักษางามหลายหลายนัวใส่ลายเสียบลายพี่น้องเพลงนัวขอบวงไง
แม่นบ่ ปกติอลิสานี่เฮ็ด
มีบ่วงบ่
โดย
เฮ็ดคลิปกินแม่นบ่
แม่จัน
เดี๋ยว ไม่เท่าไปซอกว่องกันเด้อ
ก็ เห็นแต่ว่าแบบไม่ได้เห็นแบบเป็นแบบอันนั้นเลย
แต่เฮ็ดถ่ายถ่ายถ่ายทุกอย่างไปหามานี่ก็ถ่าย
กล่องคือมั่ว อ่าไอ้ว่าโมเมนต์กล่องคือมั่วแล้วนะจะเป็นเน็ตเจ้าไรกว่ากล่องไอ้แจง
ย่างเห็นเห็นอย่างกระทาย
อ่า
แจงคักแจงนี่
ไม่บอกคน
เอาใส่หน่อยหนึงเนาะ
มาสอนจับโก้แล้วกันย่างมาสัมภาษณ์แล้วก็มาเบิ่งปิ้งปลาอหย่างอ่า
ประเด็นไหม
อื
บ่ต้องกลับตีบัดนี้
ม บรรยากาศ
เออที่ใช้เกาะสิครับ
เข้ามาเอาเอาสิมาแต่งกินซะหน่อย
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นอยู่อันนั้นนะกินตำบังฮงซิมสี่มือไอ้โสภณากัน
โอเค
ฝีมือคนโอ้ยสบายดี
อันอันสำคัญตีหรือไงวะเฮา
ตื่นเต้น
ค่อยมาดาวไว้เท่าไหร่
ตื่นเต้นแฮง ตื่นเต้นแฮงอลิสาเว้าอย่างบ่ออกเลย
สามสอง
ตื่นเต้นแฮงอยู่ใกล้คนดัง
สาม เอาแต่กับน้องตัวไก่เคียงกันตัวหรือห่างกัน
ล่าและก็กก
โอลาอะไรกับก๊ก
เอาห่างกันหลาย
สามมาหอดวะสาม
มีมีสี่
ค่อยหากระเซาห้า
สี่
สามหา
แต่หน้าเท่า
โอ้ขอโทษ
หน้าไป
ขอโทษขอโทษเรากำลังเข้าหา
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ไงก็พี่ป๋อมมาสองปี
อ่าลูกลูกลูกค้าซักคิ้วนี่เขาว่ามีแต่ว่าอายุสามสี่สิบผล
โอเคสบายดีเนาะ แม่นวะ
เขาเขาเข้าใจค่อยนะแต่บ่เป็นหยัง
อ๋อ ส่งส่งคือผู้ใหญ่ซื้ออ่าโอเค
แมนแมนแมน
เป็นไง
บ่เขียดได้บ่เขียด
ส่งผู้ใหญ่ บ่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 ได้เขีย
น้ำตาลนี่เหรอ
น้ำตาล
น้ำตาล เออบ่ใส่เพราะมะฮุ่งหวานมะฮุ่งแม่
บอกสูตรใหม่สูตรใหม่
มะฮุ่งแม่ลิสาหวาน
อ๋อ
มันนี้เป็นสูตรใหม่นะก็
มันหวานกลม
อ๋อมันต้องใส่น้ำตาลอะไรเพราะเป็นหมูคุงเฮิมมาสถานนี่เนาะ
แมน
หมูคุงเฮิมเนาะ
หวานจุดจ่อยเนาะ
แต่บิ๊กปอมมันกำลังเฮิม โอ้คนละเฮิม
อะไร
อ๋อโอเค
บิ๊กป้อมอายุเท่าไหร่
เอ่อโซสาม
โอ้
เบิ่งน้องเบิ่งน้องอ๋อพ่อจะเอิ้นข่อยอ้ายอ้ายข่อยก็ว่าโอ้ยแม่นอยู่บ่
แต่ว่าแต่ว่า โดย อ่า ไอโสภณานี่ฮะอ่า หน้าเด็กแฮงค่อยยังว่าจะเป็นน้องค่อยซ้ำ
หน้าเด็กเนาะทุกคนเพราะว่า
อันแท้หนอนนี่แค่คือเล็กหน่อยกันได้นี่
มักหลินน้ำเด็ก
แม่นบ่
เออ
คือเนี่ยหลินกับลูกน้องลูกน้องนะผู้ชายนี่เนี่ย
เออเออ
โอ้แล้วไปค่ะ
ก็ได้แบบคล้ายๆกันอย่างเงี้ย
โดย โดย
โอ้แค่นั้นเดี๋ยวโอนโอนให้น้ำลัง
โอเค
เออเออ
บัญชีเก่าอะนะบัญชีเก่าอะนะ
ปลาปิงป่าคักแหง
ตายเดี๋ยวเด้ออริสาส่ง ไปปกติเลย
ฝนคือสิมาเลย
บ่บ่บ่มันอากาศดี
มึงไหม
มามันปุ๊บมันก็หอบแรงเข้าไปในปุ๊บออกมาเนาะดีครับ
บูมีแม่ครัวแค่ว่าสิอ่า
ติดตามผลงานอยู่ครับอ๋อขอบคุณมากครับผมขอบใจได้เด้อ
กินลาบไก่งวงสู่กินนี่แต่ว่าบ่มีแม่ครัว
ขอบใจเอ้ยสวัสดีสามร้อยคน โอ้ย อยู่ดีไม่แห้งทุกคนเด้อกล่องมั่วอ่ากล่องน่าจะบ่มั่วว่ะน่าจะเป็นน้ำเน็ตบ่เพราะเฮาอยู่กลางทุ่งนาตอนนี้คันคันมั่วขอโทษน้ำหลายๆเด้อ
อืมลิซ่าบ่ซอยอ้ายเลยวะให้อ้ายเฮ็ดผู้เดียววะลูก
หมอลิซ่ากำลังซิมกำลังกำลังซิมมาคุงอยู่
ซอยหน่อยหนึ่ง อลิสากำลังซึ้งอยู่ใกล้คนดังเขานะแบบทำแบบ
น้องตื่นเต้นเนาะบ่ธรรมดา
เขินแฮง
โอ้ปานนิ้วสิ
โอ้บ่ได้บริปลาได้โอ้
บีบมักนาวสิ
บ่ได้อันนั้นเอามาหลายเอามาหน่อยยังยังแซ่บตำเยอะ
เอาจากสองเพียงก่อนเนาะ เอาสมหวานนัวปลาแดก
มาหุ่งก็อยู่แคมป์หนองนั่นแหละ
ปลาแดกนี่นักบ่หมายถึงแบบนัวเลิกบ่
น้ำใสพิมพ์
บอก
แม่ แม่ แม่น้ำใสบอกว่า ขอฝาก
เนื้อฝากตัว
อ่าเนื่อง
ฝากเนื้อฝากตัว
ฝากตัว
โอ้ยลูกเอ้ย
โอ้ยลูก
แล้วก็ก็หา โอ้ยลูกเอ้ยจะมาอ่านหนังสัตว์ใจเย็น
มันเขียนเนื่องเนาะเขียนเนื่อง
บ่ได้เข้าเฮียนโดน
แม่น้ำใสมาเด้อ
โอ้ลืม
มาอยู่กับคนดังเด้อ
จิ้มปลาแดกก่อน
หวาน
อืมเก็บ
โดยได้
โอเคปลาแดกของแท้เนาะ
ปลาแดกของแท้โอ้โหเกลืออยู่
แซ่บอยู่อันน่ะแบนนี่นะ
อืม
แม่นบ่
แม่นแซ่บอยู่
มันนั่นใส่จำนวนน้อยหนึ่งก่อน
ใส่แกงใส่หยังก็แซ่บ
มีแผนอยู่นะเพราะว่าลงกับไอโซอยู่ว่าสิเฮ็ดแบรนด์ปลาแดก
โอ้คักแท้
เฮ้ยหาแต่แนวมาเห็นกูเห็นน้องมึงเนาะ
มีสารเล็ดแบนอย่าง
เพราะว่างานอีเวนต์กับบ่มีตอนนี้
บ่ให้อยู่ลาบ่ เออ
มึงมีเบียร์เห็นยังทำเลยล่ะตอนนี้ช่วง
อืม
บ่มีงานปานใด
กักแต่โตตำบักหุ่งเฮิมพี่น้องมาเด้อ
เลยแบบ
เอาจังซี่บ่
ให้หน้าคือเก่าพี่น้อง
อ่ามาตำมาห้องกับอลิสาและอันนั้นอันน่ะเอาฟุตแพนด้าเข้ามาบ่
เออวุฒิบรรดาก็มาส่ง
สั่งฟุตแพนด้า
ให้ให้ให้อันอ่า FC
โอ้ย เนาะจะไปดังมาเนี่ยตายแล้วเนาะมีไปเลยพูดทั้งหลังกูดังเนาะพอเราดังปิ่งปลายทั้งหลัง
เอาดัง
อืม
แม่ลิซ่าดัง
อ่า
ดังของแถเนาะ คนนั้น
ยกกอเพิ่นมาปิ้งป่าแน่
อ๋ออะช่วยไหม
ทำไมเอ้า ให้อลิสาลูกโอ้ลงมือดี
เออ ป้าน่าจะเป็นผู้เสียผู้สาวโอ้
ช่วย
โอ้
ยเนาะ
กันทำมา
ย
เออ
หากิน
ตายแล้ว
เนาะ
มันมา
เออนะโอ้
ช่วยกันทำมาหากินตัวมันบ่
ย แม่นละ
พ่อลิสาบ่มาเอามื้อนี้
ค่ะเรียก
อืมขอเบิง
เป็นล้างรถรถเพื่อน
อ๋อ
ขอเบิง
ขอขอ fingerstyle เลยนะวะ
โอ้ยสมี
โดเรมอนได้ปะ
อ้าบรรยากาศ
ไปดีคนเด้อ
อ่านดูลูกก็สบายดีกล้องลูกเลยแม่
ทางไหนล่ะกล่องทางไหนล่ะ
กล้อง
อ๋อ
บอกบอกมีน้อยบอกมีน้อยสบายดีกล้องเพิ่นนะ
ทางมีหน่อยก็อ่านหนังสือจนบ่ถึกแล้วบ่ได้ไปเรียนโรงเรียนโดนแล้วโอ้ยตายแล้วทางไหนล่ะ
แม่ลืม
โคโคโควิดมาแล้วอ่านก็บ่ถึก
บ่ตื่นเต้นบ่ตื่นเต้น
บอเป็นนำ FC เขียนบอ่านเพิ่นเลยก็เลยงง
โอเค
เพิ่นแปลว่า FC มันเขียนฟ้าว่าย่าน
อะ
มีว่าก็เขียนบ่ถูก
ว่า แบบเนื่องจังซี่นะ เพิ่นก็เลยแบบ
อ๋อ
อ๋อ
เด้อมื้อนี้อยู่กับคนดังลูกเคยลูกเคยมายามมื้อนี้น่ะ
แบบ อยู่ไฮอยู่หน้าอีเนาะแบบ
โอ้ยประกาศเป็น
อืม
ลูกเคยลูกเคยเด้อนี่เด้อ
ทางการ
โอ้ย
ลูกเคย
อัน
ตายแล้วครับ
แต่ว่า
บ่ได้เมื่อแล้ว
แต่ว่าเฮาก็เฮาก็ฝันไว้ก่อนเนาะเฮาถึงว่า
โอ้ย
แม่เวียงพร
สิแม่นเลยบ่ ว้าวคักแฮงโดยแม่เพียงพรสบายดีสบายดีทุกคนเด้
อลิสาป่ะ
อ
ลูกถามแม่ก็เอ้ยแม่ถามลูกก่อนว่าลูกที่โรน
ทำลูกก่อนทำลูกก่อน
สิหาทางโดดหนีบ่
โดยเพลงขอบใจ
โอ้ยไม่เท่าโอ้ยป่าป่าไหม้ไปเลยไม่เท่าไป
ไม่เท่ากับบ่ฮู้นะสิว่า
เอ้ยป้าใหม่แล้วทั้งนั้น
เออ
มีแต่ปิ้งปลาตำมะฮุ่งอ่าตำมะฮุ่งท่าลูกเขยนี่แหละ
ปิ้งปลาไหม้แล้วฮะนะควันขึ้นแล้วฮัน
โอ้ถ่ายมุมเดียวเลยแม่นบ่นี่ถ่ายยาวเลยแม่นบ่
แม่ แม่
โอ้
เห็ดคักขนาดบ่
เนื้อ
โอ้ย
อืม
เป็นยังไงผมเป็นกิน
มันบักฮงบักฮงเฮิมเนาะ
แซ่บอยู่แซ่บอยู่ แต่ว่าข่อยมักกินใส่น้ำตาลหลายกว่านะเอาเบิ่งลองลองเบิ่งลองเบิ่งอีกทีหนึง
โอ้ลูกเคยแสดงว่าอันนั้นมื้อนี้คัดใจไม่เท่าอะบ่ตามใจไม่เท่าอะบ่
น้ำตาลแม่นบ่
เออบ่ได้ใส่น้ำตาลนี่
เป็นจังได
แม่น
เป็นจังไดอันคัน
แซ่บแล้วเนาะโอเคบ่
ฮะ
เคยใส่เคยใส่แต่น้ำตาล
แม่นเคยใส่น้ำตาล
เลยเลยเป็นจังไดวันนี้บ่เคยใส่เลยเอาใส่บ่ย่าน
บ่มันก็ มันหวานหวานของคุงเฮิมมันนะได้อยู่โอเคบ่เอาความจริงเลย
แม่
โอเคบ่
โอเค
ถ้าโอเคแต่ถอกใส่
เอาอลิสาก็จับทาดให้อายติล่ะ
นี่เขาจะบ่ได้ใส่น้ำตาลแล้วเอาความหวานของมันหุ่งใส่เลย
เอาแล้วผ่านแล้วผ่านโอ้ย
สบายดีรู้สึกไปโอ้โหอันดีค่ะ
ใจแหงตื่นเต้นแหง
โอ้ยอีตนไอ้บิ๊กป้อมเนี่ยเบิ่งเขาเทแต่มังฮงคือว่า
นี่เห็นไหม
หน้าเศร้า
เออ พอไม่เท่าเอาอัน
เอาใส่ผัก
ไม่ได้ไม่ได้มีลูกสาวคนเดียวแล้วเสียนเอาไผได้เนาะนี่เนาะ
มาเด้อทุกคน
ยันเสียใจเอาบทสองเลยบ่
ได้ได้บ่เป็นหยังบ่ถือ
มาถึง
ถามถามน้องก่อน
โอ้ย
น้องมากูถือน้องมา
บ่เอาไปเลยบ่เอาไปเลยเนาะ
ขัวขัวขัวก็ได้ซ้ายก็ดีใช่ปะ
มาเด้อแม่ดวงใจ แม่ดวงใจว่าอยากไปกินต่ำน้ำเด้
โดยมาได้แม่ดวงใจ
สมุนไพรดังของประเทศลาวด้วยนี่แม่ดวงใจ
โอ้ ยหลังมือก่อน
โดยโดยมาเด้อลูกเคยนี่บูฮู้แหละอ่าเลือกซอยแด
ลองชิมดู
เอาคนใดวะติ
ขัวขัวก็ดีซ้ายก็ขัวก็ได้ซ้ายก็ดีสินะ
ส่วนหลายสิเป็นครัวหายเนาะครัวหายสายดี
อ้าว
โอ้สร้างหนังเรื่องหนึ่งได้เลยวันนี้
สวัสดีคนเด้อสวัสดีคนเด้อโดยบ่ได้อ่านคอมเมนต์กับขอโทษน้ำลายบางทีอาจจะบ่ได้อ่านเด้อ
เบิ่งทรงแม่เฒ่าสิตื่นเต้นก่อนลูกสาว
แต่กะแต่กะขอบใจคนที่เมน
แม่นแล้วไม่เท่าที่ตกหนองแล้วนะ
เนาะกำลังปิ้งปลา
แม่
บ่โดนมันก็ตกต้วมหนึงแล้วนะ
นจะใครตกหนองเลยไม่เท่าเลยนะ
โอ้ปิ้งปลาน้องอยู่รุมเนาะนี่เด้ประมาณนี้เนาะ
มาเด้อกินปิ้งป่าน้ำกัน อยู่ไฮอยู่นา
แม่นละนี่
สบายดีทุกคนเด้อทั้งสองฝั่งไทยลาว
แม่
FC ทุกทุกคนขอฟังเนื้อฝากตัวเด้อเด้อฝากซ่อง
เบิ่งทรง แม่เฒ่าสิตื่นเต้นก่อนลูกสาว
เอียงฝากซ่องลูกสาวชื่ออาริสาสาวน้อยเวียงจันทน์เด้อเด้อ
ลืมหมดซองลูกสาวตัวเองเลยวันนี้
อยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของ FC ของไอ้ายโสภณาเนาะ
เอาขนมมากินไหม
โอ้ยตายแม่เฒ่ากับเฮาก็อายุใกล้เคียงกันโอ้ยจักสิเอิ้นเอื้อยเอิ้นอายกูก็ได้ไปเลย
มาสิเอ้ยฝากมากับลูกเขยอยู่ไหม
อะ
มาอ้าย
น้องๆก็เฮ็ดช่อง
คน
YouTube เนาะเขาไปติดตามน้องได้เนาะเป็นภาษาไทยพิมพ์แบบ
คนเบิ่งหลายเด้อนี่
พอละ
อริสาสาวน้อย
นิสัยกับฝาก
กดแชร์
เวียงจันทน์เนาะ
ทุกคน
เดี๋ยวผัก
แม่นละ
กับอาเดที
บง
ทัก
ภาพบ่แจ้งโอ้มันอาจจะเป็นน้ำ
นะเบิร์ดขนาด
เลือดก็ใส่หน่อย
เน็ตเด้อขอโทษน้ำหลายๆเรื่องบัดนี้
ของหงเสร็จสิ้นแล้วบรรยากาศ
อืมแซ่บ
พากันมากินพาเข้าพาแหลงไอพีมายามเนาะลิสาเนาะ
อืม
อาจารย์ห้องอันนั้นกินข้าวเจ้าด้วยติ
เป็นไง
มีมีน้อยลงเอาจารย์มาลง
มามามา โอ้ปิ้งป้ากับ
คอนลงอาจารย์ห้องไปจ้าอาจารย์
ป้าอยู่น้องนี่ตัวเขานางนี่แหละอยู่รุมเนาะสิขึ้นมาเป็นปลานิด
อาจารย์ห้องเด้อ เอาสามสี่ห้าจาน
เลือกครบหนึ่งนะ
คันคันป่าอยู่นี่มันจะตูดใหญ่
บ่วงพร้อมเด้อ บ่วงพร้อมเด้ออยู่ในกระต้ามัน
เห็นบ่เอ้าได้มาใส่นี่
หนองนั้น
แจวอัน
อ๋ออีกน้องหนึ่ง
อันนั้นวานเหจ้ะมันบอก
ไทยบ้านแฮนี่
พ่อเฒ่า
พอเท่าฟาดเบ็ดติ
ซิดซิดเบ็ดได้ซิด
อ๋อบ่เท่า
เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมซิดเบ็ดอีกของเราก็มีเดี๋ยวข้าวก็มี
กินแล้วสิเบ็ดเหรอ
แม่นั่งแล้วก็ซิดไป
อ๋อ กินแล้วซีเบ็ด
แม่ลงละเด้อ
พร้อม
ให้ไอโซเอากลับบ้าน
โดย
อืมพอดีละ
แม่นตัวนี้หนองแยะตัวนี้ตัวอยู่ที่อันกล้องเตียงเขานี่ก็ได้เป็นกิโลกันนะ
อืม นุ่มนุ่ม
ขอขอขอ
แต่บะฮุงนุ่มฮุงแล้วมันเป็นสีขาวเปียกเนาะ
เขาใส่อันนั้นยาปรับปรุงไปสองถุง
ปลาเขาจะไม่ได้เกลือหัวอาหารเขาจะเกลือ
เนี่ย
หญ้ากินหญ้า
เกลือหยาเกลือห้ำอย่างนี้เนาะอู้แสบเลย
มันจะหวาน
เอาเอาในคลิปมาให้แม่
มามาพี่น้องกินตำบักหุ่งเขาเนี่ยที่เป็นข้าวเจ้าเนาะเพราะว่าทางนี้แม่เฒ่าเพิ่นลงทุนเนาะอุ้ยบอกเต็มปากเต็มคำมาก่อนเลย
เยอะหัวเลยนะ
ดีใจได้เห็นเราฟังกัน
เซฟดิ
เอ้า
อ่านคนดังตามให้กิน
อันนี้ปกติไอ้ตำบักหุ่งอาจจะมักใส่ปลาแดกได้หลายนะแต่ตัวนี้ปลาแดกมัน
ที่ใส่อะไร
มันนัวเลือกอืมถ้าเราใส่หลายมันสิเข้ม
แม่นเพราะว่าเขาจะปรุงสำเร็จรูปมาแล้ว
ประมาณนี้โอเคอยู่
อ่า
ปลาแดกฮะ
แม่น
ประเด็กบ้านๆของเรามาสตอกน้ำยากลืมบอกเลยค่ะเด็กบ้านเรา
โอ้ปลาแดกบ้านเราก็มีเนาะ
แต่ว่าคันเจ้ากินขึ้นรถในล้างมือมันก็ยังบ่ออกบ่หายแบบนั้นนะ
ต้นอะไรบ่โอ้โห
เข้มข้นแฮง
ตัวปักซันเลยค่ะซัน
ดี
กินกินเขาวยังไง
เออ มี
อันนี้ทราบว่าอะไรบ่
กินข้าวก็ว่ากินข้าว
กี
กีเด็ก
กีเข้า
กีข้าว
อ๋อกีข้าว
อยู่
ไปใส่
คล้ายๆแบบว่า
ปาก
ปากกันเลย
อ๋อ
สบายดีกับแบบอยู่ดีมีแฮงกีเข้าแล้วบอ
อืม แบบแบบ
เป็นอ่าเป็นภาษาเป็นภาษา
กี
ถามว่าแบบมีมีแฟนหรอบอยเขาถามมาเนี่ย
ฮะ
กะกะเว้า
มีผู้บ่าวไป
แม่นบ่
มีผู้บ่าวไป
เออ
อ๋อ
อ๋อ
กะเว้าอะ
คือคือไก่เคียงครับฝั่งไทยวะ
อ่า ภาษาเมยดีกว่า
อืมคล้ายๆทางเหนือ
มันก็มีบางคำเลยเนาะ
แต่ว่าบางอันนี่คือคุ้นกับไทยหลายก่อน
พ่อแม่เนี่ยก็เนี่ยบอกตามโตเลยอ่ะอีพ่ออีแม่
อ๋อเม
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อกับมี
อ๋อแม่
อ่าผู้อันนั้นถ้าเป็นพ่อเขาจะฮ้องว่าอ๋อ ถ้าผู้ผู้หญิงเออแม่เขาจะฮ้องว่าเม
แต่แต่ว่าเราบ่ค่อยเว้าเราบ่
แม่เฒ่าได้ป่ะเนี่ย
เมเท่า
ค่อยเว้า
เมเท่า
มี
มี
เมเท่า
มีเฒ่า
เม
นี้
แม่ค่อยกะ
เอ้าคล้ายๆผู้ไทยเนาะ
เมเอ็ม
แม่นว่ะ
ถ้าถ้าแม่เจ้ากะเม
คล้ายๆไทยผู้ไทยเปล่าอะ
โอ้
เท่า
อ๋อเอ็มเนี่ยแบบแทนแทนแทนเฮาแทน
แม่น
แม่น
ตัวเอง
แม่นเท่า
เอ็ม
คนโควิดเบิดตอนไหนจะ
เอ็ม
เอ็มก็แม่น
มาหาเดียว หรือว่าได้ได้ก็เอาทำเลยครับ แต่ว่ามันน่าจะติดลิขสิทธิ์นะ
มีน้อยบ่กินวะ
อิ่มผู้ใดทุกคนอิ่ม อิ่มอกอิ่มใจอิ่มขนมอิ่ม
มีหน่อยอิ่มขนมแล้วมีหน่อย เอาขนมให้หมูในหันไว้เนี่ยเอาไหมขนมไหม
กินไหมเอามากินอีกไหม
หลายได้นั่นหาซื้อมาเพื่ออยู่
โอ้อันนี้ก็ตื่นเต้นแทนเขาอีก
อ่าทางนั้นก็เหี่ยวแตกแล้วเฮ้ย
ขนมกับบุกิน
คนละตื่นเต้น
มีตัวเองไม่ได้กิน
ขนาดนั่งก็นอกจอนะคอยนะซ้ำตัวนี้
เอา
อยู่ในจอสิซำใด
กินลูก
มาเนี่ย
อืมคนในจอที่ซ้ำใดเนี่ย
เอาอริสาไปนะกินนะ เอาเอาเอากินก็มีเป็นอย่าง
จะเห็นอะไรดีเนาะแม่เฒ่าเอ้ยทางทางซ้ายก็ดีทางขวาก็ดีเฮ็ดอะไรดี
ก็
หืม
เลือกบ่ยากเนาะคือเพิ่นว่าหั่นแหละขวาหายใส่ดี
อ้าว
อ้า
โอ้
โดดเลย
เสียงวะ
ผู้ผู้ใดที่เป็นคนลุงผู้ใดที่เป็นคนลางนะบ้านเนี่ยฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยหายใจอันนั้นเองวะติไม่ใช่บ่วงเซ็ตมันแล้วมันมีน้อยลูก
แพ้ครับมาแล้ว
เดเด
โอ้
อ่ะมื้อนี้เขาก็อิ่มเขาไปขาบหนึ่ง
อันนั้นบ่เสียรายได้แม่นบ่
แม่นแมนเอาร้ายบ่
มาเพิ่งไม่เท่าอะสิ อ่าไม่เท่าคันสั้นนี่อ่าลูกเขยยังมาพักผ่อนจักทิศจักใดก็โอเคอยู่ติเถียงนี่ซั่นน่ะ
ได้ละยินดี
อ๋อ ได้บ่มีปัญหา
ได้เสมอ
อืม
คุยปัญหา
ไม่ก็ว่าได้ก็สิเอิ้นก็จะมาได้บัดนี้ คนเครื่องมาไปใหญ่เลยก่อนนะผู้ดีเบิดผู้ดีเบิดอันเส้นคาคาเซาห้องนะ
เดี๋ยวบอกฟูดแพนด้ามาส่งสลิปแล้วก็โอเคแล้วนะมั้
โอเคได้อยู่เลยนะได้เนาะได้เนาะ
ได้ได้
โอ้ยขอบใจได้เดี๋ยวมันอยู่แล้วเฮาได้เดี๋ยวมันอยู่แล้วเฮา
ซื่อ
คือแรง
อ๋อ อีต้นเฮือน
ๆ
เออ
โอ้โหใส่ข้ามมาอีต้นมัน
แม่น อีตนอีตนมันอยู่เอ้าบ่มีไผแหละมันอีตนมันน่ะนะ
โอ้โดยโดยโอเค อืมโอเค มามามา
อยู่บ้านก็มีแต่อ่าพ่อกับแม่อยู่พ่อก็ไปการไปการแล้วต้องนอนอยู่เรือนคนเดียวสินะ
อืม
ก็เลยว่าเอ้าอยู่คนคนเดียววันนี้กับคนเดียวก็เลยเลือกอยู่นี่สินะ
มันขั้นแบบเฮาไม่เห็นในเมืองนะบัดเฮาได้มาเฮ็ดอิหยังอยู่นอกแล้วเฮาก็อยากอยู่แหละ
บ่ต้องโดดเป็นห่วง
อยากมันแบบอยากมาอยู่นอกหาเวลามา
อ๋อโอเค
บ่ต้องโดด
อยู่
ห่วงหมายถึงห่วงอันนั้นแหละห่วงวง
ไปเนาะ
ไอโซมันแน่หนาไซจังไซครีมอะไรครับเฮ้ย
มนต์นะ
ฟิลเตอร์เนาะ
หนาไซวันไหนวะ
ฮะ
บนไซวิเตอร์ไซวันไหนวะ
กล้องสุด
ใส่ล็อกเตอร์มนตรีเนาะ
กับอ่าสบู่รักเนาะ
บ่ได้ใส่ครีมหยังเลย หนาเป็นคนที่แบบ
กันนกแก้วค่ะวะ
ค่อนข้างจะแพ้แพ้พวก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 ครีมเนี่ยถือได้นะล็อกเตอร์มนตรีสีบัว
ลิสาคือบอกว่าน้ำซ่องตัวเองเนี่ยคือว่า
เป็นซอก
เออ
ซึ้งอยู่ฮะ
เอออ๋อลืมลืม
ทักทายซ่องตัวเองนะ
ว่าแต่ว่าไลฟ์สดเนาะ
ซ่องอลิสาไอไอสากับบ้าวดู
มาเด้อทุกคน
อืม
กินข้าว
ห้องเขาก็ได้
บ่ปิดไลฟ์บ่
กินก็
ไอ
ปิดไลฟ์แล้วก็
คือสามคนเลยเนาะ
สาถามความรู้สึกแน่นะ
เว้ากับสองอลิซาบ่
ถามความรู้สึกอะคุณอ่าเสื้อขาวรายการ
คือข้าวบลงมาก
แม่นบอกกินบ่ลงเขาเห็นหมดหลายจานละ
ไม่ใช่อะ
อืม
กินก็บ่ได้กินได้ฮะเนาะตื่นเต้นนะบ่
อืมปากดีแม่น
เอาขอถามไอ้โสภณาในอ่าในที่แรกส่งหาลิสาหันว่านะเป็นจังไดมีความรู้สึกจังไดเพราะพวกค่อยกำลังจัดเครื่องส่งลูกค้าอยู่
คิดจังได
เพิ่น
คิดจังไดยังมายามมีว่า
เออ
เห็นซองอลิสาเลยนะได
คิดมีความรู้สึกเป็นจังไดความตั้งใจแต่โดนบ่เลยว่า
งงอยู่
เห็น
บังเอิญหรืออีหยังแนวใด
ว่าจะมาดินน้ำจะลนเราเพราะว่า เห็นอยู่ตรงไฮตรงหน้าดี
บ่มีโอกาส
อยู่ในเมืองอยู่เวียงกับ
มันแออัดเนาะ
อ๋อเหรอ
ก็บ่ได้เห็นหยังแต่ละมื้อก็ตื่นมาสั่งพุทธบรรดากินไปก็
อ๋อเหรอ
ออกไปนั่นนี่หน้อยนึงก็
โอเคโอเค
เลยคิดคิดเห็นอ่ะภาพทุ่งนาอลิสาที่ลงคลิปไป
เข้ามานอน โอเค โอเค บ่าพอได้มี
นึก
พอได้มาซอยกัน มาซอยกันดันสองน้องน้ำนะ
ก็น่าจะได้เงินบ่เลย
สนับสนุน
โดยโดย
คนเก่ง
ใจ
ขอบใจ
ใจ
ขอบใจ
แมน
ขอบใจที่มายาม
ขอบใจไอโสพนาเนาะ
เอาฝากซ้ายบอกขอบใจได้ป่ะฝากขอซ้ายให้ดีได้ลูก
โอ้ยโดย
พอ
ขอบใจ
ขอบใจ
แล้ว
ทั้งสองคนเลย
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
อืม
เพราะว่าสอง
ฮ่าฮ่าบิ๊กแมน
ถามความรู้สึกไอ้บิ๊กป้อมแดเป็นจั่งใดเนาะไม่เห็นน้องลิสาครั้งแรก
แม่เฒ่าไปใส่โซ่ ถามมาแม่เฒ่าเอ้าแม่เฒ่าอยู่ทางหลังนี่เนาะเอ้า
นาฮักเนาะ ทำมิก็คือแบบนาฮักก่อน
โดยจังใด
โอ้สีหนาใสอยู่ได้นี่เออ
ว่าจังใดโดยว่าจังใดถามไม่เท่าว่าจังใด
เบิ่งอ่า ก่อนสิมานี่ได้เปิดเปิดคลิปน้องเบิ่งแล้วทำ
แม่เฒ่าปิ้งป้ากินเนาะ
โอ
มิด
โดยไม่เท่า
โอ้ย
อ่าเว้า
ไม่เท่า
้
ร้ายเว้าเก่ง
ลูกเคย
โอ
เนาะ
บ่ฮู้ว่า
้
ในคลิป
เป็น
แต่มาแบบ เออ
ดีใจไว้ได้ก่อนนะว่าจีได้แม่นลูกเขยหรือบ่ลูกเขยก็ย่าต้องมา
บ่เว้าเลย บ่น้อยเลย
เพราะว่า
หาเฮามื้อนี้ก็ขอหนึ่งวันเนาะเป็นลูกเขยเฮาก่อน
บ่ว่าเป็นหยังเนาะน้องบ่เว้ามื้อ
อ๋อ
เออ
นี้เว้าน้อยๆ
โอเค
เขิน
แม่นบ่
อยู่เคยหนึ่งวันมื้อนี่
มื้อแรง มื้อแรงนอนบ่หลับเลยหั่น
อ่า
อืม
แม่เฒ่ากับลูกสาวเนี่ยนอนบ่หลับเลยเบิ่ง
ถ้าว่ามีพี่สาวอยู่ก็ขอโทษขออภัยเนาะอันนี้คือขอค่ะขอยืมตัวมื้อนี้เป็นลูกเขยหนึ่งมื้อ
งามน้อยติดตะตัวตัวแหน่
ทั้งสองคนเลยบ่แม่เฒ่า
บ่ได้เนาะบ่ได้
ยืมเป็นสองยืมสองคนเลยเนาะ
ได้ได้
นี่ถ้าเขาไปติดตามน้องเพิ่นเนอะอ่าสองเอ้ยอ่า
บิ๊กป้อมเอาไหนเนาะ
เอ๊ะบ่ต้องติดตามเนาะสองที่บอกมามันบ่ลงเพลงลงเพิ่งหยังหรอกบ้าบ่ต้องติดตามหรอกส่วนนั้นมันติดผู้สาว ตัดขาไปแล้วหนึง
อ่าสิฝากอลิสาไปถือกระเป๋าเลยนะ เวลาไปย้ายอ่าค่ายค่ายย้ายหยังหั้นนะบ่
เดี๋ยวรอหอม
อ๋อ
บ่หันบ่นี่กะ
เพลงบ่อลิซาโซ่เสียงบ่เนาะจะหน่อย
เออนิสา
โซ่เสียงดีบ่
อย่า
สิ
โอ้
เลย
อยู่สิอยู่ในตำแหน่งใดก็ย่านะจังใดก็ขอได้เข้าอยู่วง
อ่า
เป็นเป็นแบบเอ็กตาก็ได้
การอ่า และก็ได้นะ
เล็กต้า
เอาจังซี่ซะ
อ๋อเอ็กอ๋อเอ็กต้า
กล้ามใหญ่วะล่ะแบกคอ
อันซับอากาศสู้ซับเพื่อให้สุพนาซะเนาะ
อ๋อเอ็กต้าที่เป็นวัคซีนน่ะมั้
ฮะอันนั้นมันแอตตาทีก้า
อ๋อ
ตลกตลก
น่าจะมีซาวด์เนาะ
ฮะ
มีสาว มีสาวแบบ
โอ้
ตบปุ๊ปะปุ๊ปะ
เอฟเฟกต์
โอ
อ๋อ้
ย บักนี่
เลขเม็ดเม็ดเลขเสียงนกเด้แม่น
โอ้ยังนกว่าทำมามันอาจจะมีเสียงแบบกบเสียงเขียนเนาะ
กินได้กินได้ปิ้งป่าเด้อ
โอ้อย่าว่าแต่อลิสาเลยนะสาว จับกล้องกันยังจับแต่มุมเดียวบ่หันซ้ายหันขวาเลยนี่
เออ ลืมมันบอก
อืม
กำลังกินมาเด้อมาเด้อตำกุงปิ่งปลาบรรยากาศทุ่งไงตรงหน้านี่
คิดถึงหลาย โอ้มือ
จับขึ้นมาสีแสงสีโอเคกว่าได้ไง
ถ้าบรรยากาศถ้าเว้นกว่านี้จะมีแกงหน่อไม้
เอาโต๊ะมาวางเลยมัน
มือถ้าถ้ามีโอกาสครั้งที่สองอาจารย์นะแกงหน่อไม้
เอาพี่ปอนจะกินหรือเปล่าจริงเนาะ อืม
ข่อยภูเขา
คาบแกงหน่อไม้
เอาเอาตังค์มาตังหวะ
เออเออตั้ง
จังไร
เอาสาว
ไว้ไหม
ตั้งไหวมาหย่องลูก
น้อยเองครับ บิ๊กปอมไอ้อันนั้นบิ๊กไงบอกเลขไปถือไปสองสามคนว่ะ
มีน้อยเอาเอาโต๊ะดีก่อนลูกเอากระติก
แต่ว่าบิ๊กไงบ่ถือ
ว่า
น้ำลงแล้วเอาโต๊ะดีก่อนโต๊ะมันจังบ่อ่อน
บ่บ่บอกอยู่แล้วเพราะว่า เดี๋ยวก็ด่า ต้องมาถือมา
ตอนนี้เนาะอ่า ก็คือไอ้โสภณาเราจะกลับแล้ว
เดี๋ยวย้ำเขานิดนึงเดี๋ยวจะตกน้ำอาจจะได้ จะไปได้มึงอาจจะได้ลงไปยุ่งเอาอีก
เออ มีน้อยตกไปแล้วเดือนหนึง
ไอ้ได้บ่
อยู่ตอนเป็น
เออขี่รถถีบตก
คิดทีบ
ปาก
เด้หัน
บาท
ป่าโอ้ยยัง
ขี่รถถีบตก
เอาไปเบิ่งในซองดิคิดทีบ
โอเค แล้วจะกลับก่อนเนาะ
ก็ได้แบบบอกลาแล้วมื้อนี้
อลิสาเป็นไหนรู้สึกตื่นเต้นน่ะนะซ้ำใดถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์นี่หันจักเปอร์เซ็นต์ลูกตื่นเต้นนี่
เยอะเลย
โอ้สงสัยปวดเงียว
คนหนาวลูก
สิให้ให้เห็นอย่างลูก
ขี่จะออกกระสันบ่แม่น
โอ้ยสิให้มันนะ
ขอบใจอีหยัง
บ่อันน้ำตามันต้องเป็น
เอาจะเป็นอย่างนี้มา
เข้าไปให้แม่ไปให้แม่
ดีใจ
ดีใจดีป่ะนี่
แม่น ก็ดีใจ
โอ้ยอันนั้นบนน้ำตาคอเลยนะ
บ่บ่บ่ให้
บอกะ แบบมันมันต้องเป็นสินะ
สิ
เออมันก็คือแบบอยากให้แล้ว
ย่างหามุมไหวนะยื่นไปทางหน้าให้เต็ม
เป็นหยัง
เอาจะจะเห็น
จอ
บ่หายเป็นน้ำตาก็
ขวยเห็นดอกบัว
บ่ได้ให้มันเป็นเอง
เออเห็นอันนี้
จะได้ก็ให้นำนั่น
ให้แล้วอยาก
หาแพงกันเด้อ
ขอบใจเลยโดย
โดยมือ
โดย
เจ้า
หนาจะมาหาใหม่
ฮักแพงกัน
ขอบใจ
โดยโอเค แต่ไม่บุญวาสนาเขาคือจะไม่เป็นดองเป็นแก้วกันหรอกเนาะ
โดย
โดยสาธุ
บ่แบบว่าอ่า อันถ้าที่เรามาเจอกันนี้มันว่าเรื่องบังเอิญคอยเสื้อว่านะ
เด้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 ข้างหลังนะ โอ
ไอ้บิ๊ก
้
โอ้พี่ปอบ
เนอะ
ป้อม
มามามาพี่ปอบโอ
มาได้มาล่ำมาลากันได้
เออ
้ย
สิกลับสิ
มาล่ำลากัน
ลำลาก่อน
เมื่อแล้วเด้อนี่เด้อ
เจ็บหัวเนาะเจ็บหัวไปหน่อยมา
ตกหัวเท่
เดี๋ยวเขาเดี๋ยว
อ่า
โอ้ยอ่า
เขามานิดนึงจะได้ตบหัวเออ
โดย
จะขอบกลับไปเลยทุกคนเด้อ
โอเค
โดยขอบใจหลาย
โดย
ๆเด้อ
โดยโดยขอบใจ
อ่า
มื้อหน้าโอกาสหน้า
ปิด
มื้อหน้า
เจอกัน
ปิดคลิปให้แน่
เดี๋ยวสิมา
โดย
มากินหมูกระทะเนาะมื้อหน้าเดี๋ยวซื้อ
มีจะได้มีความ
โอ
ของกินมากิน
รู้สึกมีความรู้สึกเป็นยังไง
เคโดย
อ่าโดยมามื้อนี้ดีใจเนาะได้มา
ครั้งครั้งครั้งแรกแล้วจะมีครั้งต่อไปเนาะ
โดยโอ้ยมีแน่นอนมีแน่นอน
อ๋อ โดยโดยดีดีอาจจะเตรียมจิตเตรียมใจไว้เด้อเธอหน้าเด้อ
โดย
เดี๋ยว
อลิสาเตรียมพุงไว้หมูกระทะ จุค่อยกินนะวิวคักขนาดเลย
อืม
แมนแมนพอดี
นี่
แม่นแม่น
อากาศแบบตั้งหมู
หม้อ
อยู่นี่นะ
กระทะกินง่ายสบาย
ไฟฟ้าสะดวกสบาย
อ่ามื้อนี้เมื่อยแน่นอนเลยไปนอนถ่าหน่อยนึง
โดยโดยโดย
โดยโดย
นอนตื่นแล้วเทื่อหนึ่งแล้ว
เข้าใจ
โดย ขนาดนอนตื่นกันยังรออยู่
โอ้ยเนาะอยู่อีกแล้วเนี่ยนี่
อ๋อ วันเมื่อ
อ่าอ่าเอาอาจารย์
อ่าสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะทุกคน
อ่าล่ำลากันจ้ะ
โดยเจอกันคลิปหน้านะฝากติดตามน้องคนนี้เด้อบ๊าย
พบกันไหมนะ
บ๊ายบ
บายจ้า
โอเคบ๊าย
าย
บ๊ายบาย
บาย
อ่าโชคดีเด้อเดินทางปลอดภัย
มาค่ะตอนขึ้นรถพร้อมแล้วใช่ไหมไป
ไป ส่งขึ้นรถเลย
ส่งเลย
ลงเลยตะโอเคบ่ได้ละ เฮ้ยคอยแบบ
แล้วไปล้าง
โอ้ยน้องคิดฮอดเด
ต้องมาถอย้เหี่ยวไปเลยเนาะถอยเหี่ยว
อ่ะขาล่ะ
ให้ให้ให้ค่อยถอยออกก่อนบ่จังถอยง่ายเจ้า
บ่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 เป็นหยังนี่ก็ได้
คนให้วะ
ไปไปอ่าจะเพิ่มเพิ่มไหม
โอ้เราอันนั้นนะมือใหม่
แม่น
โคตรเลยว่ะอยู่ถึงกับตกอันนั้นเลยเขาพวงมาลัยอยู่
โอ้เป็นน้ำปลานัก บอกได้ไหมปลาแล้วโอ้โหลงยางเอาเงินบอก
ขนาดนอนตื่นกันยังรอคือเขาว่าแท้ไม่ได้กันรอนะคนที่รอเลยเนาะ
สิไม่ได้สิไม่ได้เปลี่ยนใจมาทางนี้บ่
สิ เมื่อเราเด้อไอ้โซ่เด้อเมื่อเองนะ
เออสิไม่ได้เปลี่ยนใจมาทางนี้เด้อ
ครับลงเป็นเลยจะทิ้งกู
เบิ่งดูเด้อเส้นทางบ่เป็นอุปสรรค
เป็นศัตรูกันแล้วเจ้า
เบิ่งแต่รถก็ฮู้
อ่าตอนตอนมาแต่เจมาเนาะแล้วไปพิดทางแล้วก็นี่แหละ
ป้ารถเราคือ
เออ
งมเลย
ค่อยมาดิมึงเอิญจะให้แม่เห็นสบ
มาซอกหา
อยากให้แม่เห็น
เออไปล้างอยู่หั่นแหละล้างอยู่หั่นทำแฮง
ว่าแสดงว่าระบบคือจมหนักอันนี้นะ
โอ้หนักเลย
เออ
ฟรีเลยมันน่ะ
ปีเลย ถ้าถ้าขี่ค่อยถ้าขี่ค่อยนี่ปี
โอ้
โอ
เอาขี่
แนว
้
มันก็ไว
แนวมันมืดน่ะมันบ่เห็นน่ะบัดนี้
จนมองอะไร
เออ มันมืด
บัดนี้มือไหม้อีกบัดนี้บัดนี้
โอ้ยอันสม
เอ้า
จมโอ
พงษ์เขาว่าอย่าไปตาม
้
GPS เนาะ
โอ้ยบ่เล่นรถตะเจเด้